Hi everyone Hi everyone วันนี้ก็เนี่ยได้พัสดุมาเป็นพัสดุที่มีค่ามากไม่อยากจะบอก มีค่ามากๆเลยแหละ โอ้ซีลให้อย่างดี เรามาเปิดกันว่ามันคืออะไร ซีลให้ดีมาก นี่ มันก็คือ กระดาษ ทันทัน นี่ไง เป็นซองใส่ <laughs> ไม่ใช่ โอ้เขาแบบส่งได้ดีมาก อยากบอกเลยว่าการคนแกะได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ ไว้ใจใครไม่ค่อยได้หรอกเนาะ ไปรษณีย์ยังแกะของเลยอะ นี่ มันก็คือ โอ้หล่น มันขยับอ่ะ บล็อกสิลูกบล็อกสิ <laughs> ตายแล้ว ไม่อยู่ในบล็อกด้วย มันก็คือทองคำแท่ง แบบ1 กรัม เดี๋ยว ทองน่าจะหลุด จากบล็อก นี่ มันหลุด นี่ทางร้านก็จะมีใบประกันให้ด้วยนี่ใบประกัน ก็คือ เราก็เป็นคนที่ ตอนนี้ในเฟซเราก็จะมีการขายทองขายทองคำแท่ง แหวนรูปพรรณก็มีถ้าใครสนใจแล้วก็บาง แล้วก็ อาจแล้วก็ขาย ขายเบอร์ทองถ้าใครสนใจเบอร์ทองก็คือ ซื้อเลขตามชุดมีให้10 ชุด เดี๋ยวนะดู เนี่ยคือทองคำ1 กรัม เขาบอกว่ามันมีลายข้างหลังใช่ไหม ใช่ลายข้างหลังเป็นเลข9 เล็กมาก แล้วก็มีลายข้างหลังเป็นเลข9เลข9ไทย ก็ความหมายดีนะในความรู้สึก คือมันก็แค่1 แกรมเองอะฝรั่งพูดว่า1 แกรมไม่ใช่1 กรัม พอดูจากภาษาอังกฤษ G R G R G R A M 1 แกรม ทอง96ทอง 96.5% นะ ใครสนใจก็แอดไปในเฟซก็ได้ ก็เก็บไว้อะ คืออาจจะมีการแจกด้วยก็ได้นะ ตัวนี้ก็ คือมันประกันมันก็เหมือนกับว่าเป็นทองแท้จริงๆไหมอะไรประมาณนี้มันเป็นทองคำแท่ง ปกติทองที่ขายตามตลาดตามเยาวราชหรืออะไรก็ประมาณ 96.5 คือประกันคือมันก็ไว้สำหรับซื้อรับซื้อคืนรับซื้ออะไรประมาณนี้ ก็เก็บไว้ เห็นปะ จากสีโตะ คือก็ได้รับมาตรฐานแหละ ก็ยังไงก็ฝากด้วย เผื่อใครสนใจทองแท่งทอง แท่งทอง ทองแท่งทองแหวนรูปพรรณสร้อยจี้อะไรประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วย ใครที่ติดตามก็ อาจจะเห็นในเฟซบ้าง เวลาโพสอาจจะมี ขายแหวนบ้าง ขายอะไรบ้าง ก็สิทธินะทำอะไรก็ได้ คือทองในร้านของเราจะเป็นราคาที่ย่อมเยามาก ต่างกับหน้าร้านนะ หน้าร้านเขาจะมีค่ากำเหน็จนะ แต่เนี่ยคือทองแท้ แล้วก็มีเป็นราคาที่ย่อมเยาสำหรับคนทั่วไป ก็ฝากด้วยนะคะ ก็เป็นทองคำแท่งนั่นแหละ ฝากร้านด้วย ฝากเฟซด้วย ติดตามเฟซก็ได้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ก็ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน อาจจะมาพูดเป็นประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ขอบคุณมาก ใครอยากได้เบอร์ทองหรืออยากได้ทองฟรีก็ กดแอดเฟซแล้วกันนะ โอเค บ๊ายบาย